การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 23 ประจำปี 2559 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์ในการประชุม โดยภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นลงนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงมติการประชุม มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะการเปิดพุทธมณฑลให้เป็นศูนย์บริการประชาชน เพื่อเข้าไปถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมไปถึงมหาเถรสมาคม ให้วัดทั่วประเทศจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 23 ประจำปี 2559 ที่อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมโดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นลงนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยนายบุญเชิดกิติธรางกูลรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมทั้งนี้ประเด็นสำคัญเป็นเรื่องของการรับทราบให้พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เป็นที่ตั้งศูนย์บริการประชาชนในด้านของสถานที่รถขนส่งมวลชนส่งประชาชนเพื่อเดินทางเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นอกจากนี้แล้วนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์ยังได้แจ้งว่าคณะสงฆ์เองพร้อมสนับสนุนอุปถัมภ์อาหารเครื่องดื่มบริการประชาชน และยังได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลโดยพร้อมเพรียงกันทุกวัดทั่วโลกอีกด้วย
ครับ เรียน พี่ๆน้องๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับวันนี้การประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 23/2559 นะครับวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2559 การประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้ก็ได้ยุติเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่ประชุมนั้น วันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราชได้ลาประชุมนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ก็ทำหน้าที่ ในที่ประชุมนะครับซึ่งมี ระเบียบวาระที่ กระผมได้พิจารณาเห็นว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องสื่อมวลชนและก็คณะสงฆ์และประชาชนทั้งหลายได้รับรู้รับทราบด้วยกัน ดังนี้นะครับ เรื่องที่ สำนักงานผู้แห่งชาติได้จัดตั้ง ศูนย์บริการประชาชน นะครับที่เป็นหลักอยู่หลายๆจุดโดยเฉพาะจุดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดบริการในบริเวณปริมณฑลนะครับก็คือจุดบริการที่ 17 ของรัฐบาล ซึ่งได้จัดตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลขณะนี้ การดำเนินงานก็พร้อมบริการพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ ในเรื่องของการบริการเรื่องสถานที่จอดรถก็สามารถที่จะจอดรถภายในบริเวณพุทธมณฑลได้จำนวน 1,000 คัน นะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบถนนพุทธมณฑลสาย 4 และถนนพุทธอุทยานนะครับก็สามารถจอดได้อีกประมาณ 4,000 คัน นะครับแล้วก็มี ภายในนั้นเราได้เตรียมอาหารน้ำดื่มสถานที่สำหรับท่านได้พักผ่อนในขณะที่เดินทางมาจากทางหนทางไกลๆนะครับ อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนอะไรต่ออะไรแล้วก็พักผ่อนทำทุกคนแล้วก็จะเดินทางเข้าไปบริเวณ รอบพระบรมมหาราชวังหรือภายในพระบรมมหาราชวังโดยรถขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ ซึ่งตอนนี้มีความพร้อมให้บริการแล้วทุก 30 นาทีรถก็จะออกนะครับ ต้นทางอยู่ที่พุทธมณฑล ปลายทางอยู่ที่ กองฉลากเก่าที่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ นอกจากนี้ก็ได้มี การบริการ ในเรื่องของความสะดวกต่างๆนะครับได้รับการอุปถัมภ์จาก คณะสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชน สนับสนุน ในเรื่องของกิจกรรม ที่จะ ได้ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับนั่นก็คือการบริจาคกัปปิยภัณฑ์ นะครับจะเป็นน้ำดื่มหรือปัจจัยสมทบนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้รายงานที่ประชุมมหาเถรสมาคมรับทราบว่า แม่กองธรรมสนามหลวง แม่กองบาลีสนามหลวงแม่กองงานพระธรรมทูต วัดไร่ขิงพระรามหลวง วัดนิมมานรดีเขตบางแคกรุงเทพมหานคร วัดเจษฎารามจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ได้บริจาคกัปปิยภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นภัตตาหารเป็นอาหารแล้วก็น้ำดื่มอุปกรณ์กบเคี้ยวต่างๆนะครับ นอกจากนี้บริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับซึ่งก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งคือวัดพิชยญาติการาม ที่วัดพิชยญาติการามนั้น เจ้าพระคุณสมเด็จได้โปรดเมตตาแจ้งว่าแม่ชีทศพรได้จัดทำโรงอาหาร ไว้บริการพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ดีอะไรก็ดีก็สามารถที่จะแวะเวียนไปพักผ่อนได้นะครับ มหาเถรสมาคมรับทราบเรื่องของการบำเพ็ญกุศล น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาลัยและก็เป็นพระราชกุศลนะครับโดยเฉพาะวัดในต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ก็มี ทั่วทุกภูมิภาคของโลกนะครับในยุโรปนั้นมีจำนวน 23 วัดนะครับ ประกอบด้วยเดนมาร์ก นอร์เวย์ ฝรั่งเศส มอลตา เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน ออสเตรีย อังกฤษ อิตาลีนะครับ แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาจำนวน 17 วัด นะครับ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับ 2 วัด ในเขตเอเชียนั้นมีจำนวน 9 วัดนะครับ มี 9 วัดทั้งอยู่ในญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อาหรับเอมิเรตส์ อินเดีย อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งวัดเหล่านี้ก็ได้ร่วมกัน บำเพ็ญกุศล นะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลแล้วนะครับ นอกจากนี้ ในวันนี้ มหาเถรสมาคมรับทราบว่าสำนักงานผู้แห่งชาติร่วมกับ วัดนะครับ ได้ดำเนินงานโครงการสวนสมุนไพรและแพทย์แผนไทยในวัด ซึ่งได้จัดขึ้นในปี 2559 นะครับ ได้จำนวนทั้งหมด 327 วัด 327 วัดนะครับ จาก 76 จังหวัด แล้วก็ สำนักงานผู้แห่งชาติร่วมกับสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกียวโต นะครับ และก็มหาวิทยาลัยคิงส์คอลเลจลอนดอน จะร่วมมือกันในการที่จะทำ ฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับแถลงการคณะสงฆ์นะครับ ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเคยเห็นหนังสือแถลงการคณะสงฆ์นะครับ ว่าเป็นหนังสือที่มีประวัติยาวนานมากกว่า 100 ปี นะครับ มากกว่า 100 ปีก็มีเรื่องราวที่อยู่ข้างในที่เกี่ยวกับการบริหารกิจการคณะสงฆ์เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะมีฐานข้อมูลนี้ วัดทุกวัดนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็จะมีวัดที่เป็นศูนย์กลางอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางหลักนะครับ ก็กระจายไปทั่วกรุงเทพมหานคร นะครับ นอกจากนี้มีวัดสำคัญอยู่2วัดนะครับ ซึ่งผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็คือวัดหน้าวังกับวัดหลังวัง นะครับ วัดหน้าวังนี่คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นะครับ แล้วก็วัดหลังวังก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งวัดทั้งสองวัดเนี่ยเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์สำคัญนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่1นะครับ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดทั้งสองวัด คณะสงฆ์ทั้งสองวัด พุทธศาสนิกชนทั้งสองวัดก็ได้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาลัยด้วยการจัด อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ ได้มีโอกาสเข้าไปจอดรถก็ดี พักผ่อนก็ดี จะมีอาหาร มีที่พัก มีห้องสุขาอำนวยความสะดวกนะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนได้ผ่านเข้ามายังบริเวณดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นหน้าวังหลังวัง เราก็แวะเวียนเข้าไปนะครับ นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จัดวัดสำคัญสำคัญอีกอย่างเช่น วัดราชนัดดา นะครับ วัดมหาธาตุวัดพระเชตุพนนะครับเสริมเข้ามาในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ วัดราชนัดดาเนี่ยก็เป็นที่รู้กันก็คือมีโลหะปราสาทใช่ไหมครับสำคัญอยู่ก็พี่น้องประชาชนอยู่บริเวณนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปพักเพื่อที่จะพักผ่อนเวลาหรือรอเวลาที่จะเดินทางเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังได้นะครับ ในช่วงนี้ พี่น้องประชาชนก็กำลังทยอยมานะครับทยอยมา โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคตะวันตกหรือภาคใต้หรือแม้กระทั่งภาคตะวันออกนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ได้สะดวกในเรื่องของที่พักหรือที่พักผ่อนหย่อนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่พุทธมณฑลได้เลยเราได้เตรียมที่นอนที่หลับไว้เบื้องต้นผู้ชาย400ชุดผู้หญิง400ชุดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาพักได้นะครับเป็นการชั่วคราวแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนมากันเยอะเป็นเรือนหมื่นเนี่ย ที่หลับที่นอนก็อาจจะไม่เพียงพอเบื้องต้นผมขอให้พี่น้องได้เตรียมตัวในเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องนอนนะครับเท่าที่จำเป็นเข้ามานะครับเราก็จะได้พักผ่อนได้นะครับ เพราะงั้นผมก็คงมีเรื่องที่จะ เรียนแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนและก็ท่านผู้เกียรติทั้งหลายที่ในสิ่งที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ นอกจากนี้นะครับในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 24 นะครับ 2559 วันที่ 31 ตุลาคม มหาเถรสมาคมได้พิจารณาเห็นว่าช่วงดังกล่าวนั้นอยู่ในช่วงของการ ทอดผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับเพราะงั้นก็ขอเลื่อนการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งต่อไปเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2559 ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น
ด้านนายบุญเชิดกิติธรางกูลรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กล่าวถึงมหาเถรสมาคมมีมติให้จัดบรรพชาอุปสมบทหมู่
มงคลอย่างยิ่งกับพี่น้องชาวไทยที่ก่อนหน้านี้
89 รูปถวายเป็นพระราชกุศลทั่วประเทศพร้อมเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าบรรพชาอุปสมบทในวาระครบรอบปัญญาสัมมวานคือ 50 วันและสตมวานคือ 100 วันด้วย
มหาเถรสมาคมมีมติให้ เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดร่วมกับ ผู้ว่าราชการจังหวัด จัดให้มีพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ เพื่อถวายเป็นพระกุศล ในเมื่อถึงคราวกำหนดวาระ ปัญญาสมวานคือ50วันและก็สตมวานคือ100วันนะครับโดยกำหนดพิธีบรรพชาอุปสมบทคราวละไม่น้อยกว่า7ไม่น้อยกว่า9วันนะครับเพื่อถวายเป็นพระกุศล ซึ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดกำหนดไม่ต่ำกว่า89รูป89รูปในส่วนของข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเองจะมีหนังสือถึง รัฐบาลเพื่อที่จะขอเป็นมติโดยไม่ถือเป็นวันลานะครับในโอกาสต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเมื่อกำหนดว่าแต่ละจังหวัดจะ กำหนดรับหรือมีคุณสมบัติอย่างไรจะแจ้งเพื่อทราบต่อไปอันนี้ถือว่าเป็น มงคลอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีสอบถามกันมาเยอะว่าในคราววาระสำคัญเช่นนี้จะมีการจัดให้มีการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระกุศลหรือไม่ซึ่งวันนี้ต้องถือว่ามหาเถรสมาคมได้มีมติออกมาชัดเจนว่าให้คณะสงฆ์เป็นหลักในการที่จะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงส่วนราชการคือผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกันในกรอบพิธีดังกล่าวนะครับจึงเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อโปรดทราบและช่วยประชาสัมพันธ์ในโครงการนี้ด้วยครับ